สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องความคิดของวัยรุ่น อีกครั้งนะครับพื้นที่ที่เราจะมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนเรื่องราวความคิด และความรู้สึกของคนในยุคสมัยของเรา สมัยที่ทุกอย่างหมุนไปเร็วเหลือเกินจนบางครั้งเราก็เผลอทิ้งใครบางคนไว้ข้างหลัง หรืออาจจะเป็นเราเองที่ถูกทิ้งไว้ในทุกๆวัน เราต่างก็ต้องต่อสู้ในสมรภูมิของตัวเองใช่ไหมครับทั้งเรื่องงานเรื่องเรียน เรื่องความรักและที่หนักหนาที่สุดสำหรับใครหลายยอๆคนก็คือสมรภูมิที่เล็กที่สุด แต่กลับสร้างบาดแผลได้ลึกที่สุดนั่นคือบ้าน ของเราเองวันนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง มันไม่ใช่เรื่องผีสางนางไม้ที่จะโผล่ออกมาให้เราตกใจแต่เป็นเรื่องของเสียงกระซิบ เสียงที่คุ้นเคยที่สุดในชีวิตเสียงที่เคยปลอบประโลมเราในวัยเด็ก แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นเสียงกระซิบนั้นกลับค่อยๆกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มันคือเรื่องราวที่เริ่มต้นจากความปรารถนาดีความรักของแม่ ที่อาจจะเคลือบด้วยยาพิษโดยที่ท่านเองก็ไม่รู้ตัวเรื่องเล่าในคืนนี้ คือบันทึกโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจากช่องว่าง ที่เรามองไม่เห็นช่องว่างระหว่างไว้ช่องว่างระหว่างความฝันของลูก และความหวังของพ่อแม่เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพิมพ์ นักออกแบบรุ่นใหม่ไฟแรงที่ถูกเสียงกระซิบของผู้เป็นแม่ผลักเธอให้เดินไปสู่ทางแยกที่เธอไม่เคยต้องการ และจบลงด้วยความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่ายิ่งเรารักใครมากเท่าไหร่ความคาดหวังที่เรามีต่อเขาก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น แล้วถ้าความรักนั้นมันมากเกินไปละมากจนกลายเป็นกรงขังมากจนเราหายใจไม่ออก เรื่องราวของพิมพ์อาจจะทำให้คุณได้คำตอบเตรียมใจของคุณให้พร้อมๆนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันอาจจะเป็นเสียงสะท้อนจากบ้านหลังไหนสักหลัง หรืออาจจะเป็นบ้านของคุณเองก็ได้มีคำกล่าวว่าบ้านคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด แต่สำหรับบางคนบ้านคือจุดเริ่มต้นของความหลอนที่กัดกินจิตใจ เรื่องราวของพิมพ์เริ่มต้นขึ้นในบ่ายวันหนึ่ง วันที่แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้องทำงานของเธออย่างอบอุ่น แต่ในโทรศัพท์สายนั้นกลับมีความเย็นเยือกที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ มันคือเสียงของแม่ที่มาพร้อมๆกับคำพูดที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล น้ำเสียงนั้นเรียบนิ่งแต่เด็ดขาดราวกับคำพิพากษาพิมพ์ ลูกต้องลาออกจากงานนะ แม่หาคนที่เหมาะสมให้ลูกได้แล้ว เสียงนั้นมันไม่ใช่คำขอร้อง แต่มันคือคำบัญชา และมันคือจุดเริ่มต้นของเสียงกระซิบ ที่จะตามหลอนเธอไปทุกหนทุกแห่งเพื่อให้เราเข้าใจถึงรอยร้าวที่กำลังไปแยกอย่างช้าๆจนกลายเป็นเวลึกที่ไม่อาจประสานได้นั้น เราคงต้องเดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจโลกสองใบที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน โลกสองใบที่โคจรอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกันที่เรียกว่าครอบครัว แม้ว่าตัวจะอยู่ห่างไกลกันคนละมุมเมืองก็ตามที่โลกใบแรกคือโลกทั้งใบของพิมพ์ มันคือพื้นที่ส่วนตัวบนอาคารชุดสูงและฟ้าใจกลางมหานครที่ไม่มีวันหลับไหล ห้องของเธอสว่างไสวไปด้วยแสงไฟจากตึกฝั่งตรงข้ามที่สาดส่องเข้ามาเป็นเพื่อนในยามค่ำคืน และขับเคลื่อนด้วยพลังงานอันเปี่ยมล้นของคนหนุ่มสาวผู้มีความฝัน ผนังห้องของเธอว่างเปล่าจากรูปถ่ายของบรรพบุรุษในกรอบสีทองอร่าม แต่มันกลับถูกเติมเต็มด้วยสิ่งที่เธอเรียกว่ากระดานภาพแห่งแรงบันดาลใจ มันคือผืนผ้าใบขนาดใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยจิตวิญญาณและความเป็นตัวตนของเธออย่างแท้จริง บนนั้นมีทั้งเศษผ้าชิ้นเล็กกบที่มีผิวสัมผัสแปลกตา ภาพตัดมาจากหนังสือเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมต่างประเทศ แถบสีนับร้อยเฉดที่เธอผสมขึ้นเอง และที่สำคัญที่สุดคือแบบร่างเครื่องเรือนที่เกิดจากปลายดินสอของเธอเอง ทุกเส้นสายที่ขีดเขียนลงไปล้วนแต่มีความหมาย ทุกโค้งเว้าคือจินตนาการที่เธอกำลังจะทำให้มันเป็นจริง อากาศภายในห้องนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมกรุ่นของเมล็ดกาแฟที่เธอคั่วและบดเอง ผสมปนเปไปกับกลิ่นจางๆของกระดาษและไม้ซึ่งสำหรับพิมพ์แล้ว มันคือกลิ่นของความฝันที่กำลังจะกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ในไม่ช้า ทุกเช้าของพิมพ์ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงไก่ขันหรือเสียงพระสวด แต่เริ่มต้นด้วยเสียงดนตรีสังเคราะห์จากโทรศัพท์เคลื่อนที่เครื่องหรูของเธอ ชีวิตในแต่ละวันคือการแข่งขันกับเวลา ตั้งแต่การรีบเร่งเดินทางฝ่าการจราจรที่ติดขัดในตอนเช้า เข้าสู่ห้องประชุมที่เต็มไปด้วยบรรยากาศจริงจังเพื่อนำเสนอแนวความคิดให้ลูกค้ารายใหญ่ยอมรับ เธอใช้เวลาหลังเลิกงานไปกับการปรับแก้แบบร่างตามความคิดเห็นที่ได้รับมาครั้งแล้วครั้งเล่า บางคืนก็อยู่จนดึกดื่นเพื่อค้นคว้าหาวัสดุใหม่ๆ ที่จะมาตอบโจทย์การออกแบบของเธอให้สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ความเหนื่อยล้าเหล่านั้นกลับไม่เคยทำให้เธอท้อแท้ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอคือการได้เห็นภาพร่างบนกระดาษ กลายเป็นเครื่องเรือนที่ถูกผลิตออกมาเป็นชิ้นเป็นอันวางอยู่ในร้านค้าหรู หรือบ้านของใครสักคนการได้รับคำชื่นชมจากหัวหน้าที่เป็นชาวต่างชาติ หรือการได้รับความไว้วางใจให้ดูแลโครงการใหญ่ๆ คือรางวัลที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเธอ และทั้งหมดนั้นส่งผลให้เธอได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนักออกแบบระดับอาวุโสด้วยวัยเพียง 26 ปี คำว่าชีวิตสำหรับพิมพ์คือการได้แกะสลักตัวตนขึ้นมาด้วยสติปัญญาและสองมือของตัวเอง คืออิสรภาพในการเลือกทางเดิน คือการได้ผลักดันศักยภาพของตัวเองไปให้ถึงขีดสุด เรื่องการแต่งงานจึงเป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัวออกไปไม่ใช่เพราะเธอปฏิเสธความรัก แต่เพราะยอดเขาแห่งความสำเร็จลูกต่อไปที่เธอต้องพิชิตนั้นยังรออยู่เบื้องหน้า ความสำเร็จในพจนานุกรมของพิมพ์ คือการมีตราสินค้าเครื่องเรือนเป็นของตนเองให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ไม่ใช่การเปลี่ยนไปใช้นามสกุลของสามีที่ร่ำรวยในขณะเดียวกัน โลกอีกใบหนึ่งก็กำลังหมุนไปอย่างเชื่องช้า นั่นคือโลกของแม่โลกที่เข็มนาฬิกาดูเหมือนจะเดินช้ากว่าความเป็นจริงเสมอ พื้นไม้สักถูกขัดจนขึ้นเงา แต่ก็ยังมีเสียงเอี๊ยดอ๊าดเบาๆ ทุกย่างก้าวราวกับกำลังเล่าเรื่องราวในอดีต ผนังบ้านประดับประดาไปด้วยรูปถ่ายขาวดำของอากงอาม่าในชุดพิธีการ แววตาของท่านในรูปดูเคร่งขรึม ราวกับจะคอยจับจ้องความเป็นไปของลูกหลานอยู่เสมอ ถัดมาคือรูปรับปริญญาของลูกกบทุกคนที่ถูกใส่ไว้ในกรอบรูปสลักลายอย่างเทศ ดูโอ่อ่าและน่าภาคภูมิใจในห้องพระซึ่งเป็นหัวใจของบ้าน มีควันธูปลอยกุ่นอยู่ไม่เคยขาด ทุกเช้าของแม่เริ่มต้นด้วยการตื่นแต่เช้ามืดเพื่อเตรียมอาหารไปใส่บาตร จากนั้นก็ใช้เวลาไปกับการดูแลต้นไม้และพูดคุยกับเพื่อนบ้านในวัยเดียวกัน บทสนทนาของพวกท่านมักจะวนเวียนอยู่กับเรื่องความสำเร็จของลูกหลาน ลูกสาวบ้านนั้นได้แต่งกับลูกนายทหารใหญ่สบายไปทั้งชาติ หรือลูกชายบ้านโน้นเรียนจบแพทย์กำลังจะเปิดสถานพยาบาลของตัวเอง คำพูดเหล่านี้คือมาตรฐานความสำเร็จของสังคมที่ท่านเติบโตมาคำว่าชีวิตสำหรับแม่จึงหมายถึงความมั่นคง หน้าตาในสังคม และการได้เห็นลูกๆ ทุกคนมีหลักฐานที่มั่นคงมีครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อมๆตามแบบแผนที่สังคมยอมรับ ความสำเร็จในสายตาของแม่ไม่ใช่ตำแหน่งหรูหราในบริษัทต่างชาติของลูกสาว แต่คือการที่ลูกสาวสุดที่รักจะได้สวมแหวนเพชรเม็ดโตและได้ชื่อว่าเป็นคุณนาย ของตระกูลใหญ่ไม่ต้องทำงานหาเงินให้เหนื่อยกายอีกต่อไป โลกที่แตกต่างกันสุดขั้วทั้งสองใบนี้เคยโคจรอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขในระดับหนึ่ง ผ่านการติดต่อสื่อสารกันทางโทรศัพท์ทุกเย็นวันอาทิตย์ มันเป็นกิจวัตรที่พิมพ์ทำไม่เคยขาด บทสนทนามักจะเริ่มต้นด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากผู้เป็นแม่เสมอกินข้าวหรือยังลูก งานหนักไหมอย่าหักโหมจนเกินไปนะ แต่หลังจากนั้นไม่นานบทสนทนาก็จะวกกลับเข้ามาสู่หัวข้อเดิมต่อ ที่พิมพ์พยายามจะหลีกเลี่ยงมาตลอด แม่มักจะพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัดว่า นี่ลูกอายุ 26 แล้วนะ พิมพ์เมื่อไหร่จะหาใครสักคนมาดูแลเป็นตัวเป็นตนเสียที หรือเพื่อนรุ่นเดียวกับลูกน่ะ เขามีลูกเข้าโรงเรียนกันหมดแล้วนะ ทุกครั้งที่ได้ยินพิมพ์ทำได้เพียงแค่หัวเราะออกมาแห้งต่อ แล้วหาคำตอบที่นุ่มนวลที่สุดเพื่อเลี่ยงการปะทะยังไม่เจอคนที่ใช่เลยค่ะแม่ หรือหนูยังสนุกกับงานอยู่เลยค่ะไว้พร้อมเมื่อไหร่จะบอกแม่เป็นคนแรกเลยนะคะ เธอไม่เคยล่วงรู้เลยแม้แต่น้อยว่าคำตอบที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเหล่านั้น เมื่อผ่านเข้าไปในหูของแม่ มันได้กลายสภาพเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังลั่นไปทั่วโสตประสาท มันคือความล้มเหลวในการทำหน้าที่ของลูกผู้หญิงตามครรลองที่ควรจะเป็นมันคือสิ่งที่ทำให้แม่ร้อนใจจนอยู่เฉยไม่ได้ และเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ท่านต้องลงมือ จัดการชีวิตให้เธอด้วยความรักและความหวังดี ในแบบฉบับของท่านเอง และแล้วพายุก็มาถึงในเย็นวันที่พิมพ์กลับบ้านตามคำเรียกของผู้เป็นแม่ บรรยากาศในห้องนั่งเล่นเย็นเยียบและตึงเครียดจนน่าอึดอัด แม่เริ่มต้นบทสนทนาด้วยน้ำเสียงเรียบบแต่ทุกคำพูดหนักแน่นราวกับก้อนหิน ท่านบอกว่าได้เจอคนที่เหมาะสมกับพิมพ์แล้ว เขาเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลศิริวัฒนภัยสารเจ้าของธุรกิจส่งออกรายใหญ่ พิมพ์หัวเราะออกมาอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง เธอพยายามจะอธิบายให้แม่ฟังว่านี่มันยุคไหนแล้ว ไม่ใช่ละครหลังข่าวที่จะมาคลุมถุงชนกันแบบนี้ เธอไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นด้วยซ้ำ แต่คำพูดของพิมพ์กลับไร้ความหมายแววตาของแม่แข็งกร้าวขึ้น ท่านสวนกลับมาทันทีว่าไม่รู้จักก็จะได้รู้จักนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต แต่งงานไปก็สบายทั้งชาติไม่ต้องมานั่งหลังคดหลังแข็งออกแบบอะไรนั่นอีกต่อไปแล้วคำว่าออกแบบอะไรนั่นกรีดลึกลงไปในหัวใจของพิมพ์นี่คือความฝันของเธอคือชีวิตทั้งชีวิตของเธอ แต่แม่กลับมองว่ามันเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ พิมพ์พยายามควบคุมอารมณ์และตอบกลับไปว่าเธอรักงานของเธอ แต่มันกลับยิ่งราดน้ำมันลงบนกองไฟแม่ขึ้นเสียงทันที ถามกลับมาว่างานมันจะเลี้ยงเธอไปจนแก่ได้ไหมความมั่นคงอยู่ตรงไหน ท่านตอบย้ำถึงสิ่งที่ท่านเชื่อมาตลอดชีวิตว่าผู้หญิงเราสุดท้ายก็ต้องมีครอบครัว มีสามีดีๆ คอยดูแลนั่นแหละคือความสำเร็จที่แท้จริง สงครามปะทุขึ้นเมื่อพิมพ์ตะโกนกลับไปทั้งน้ำตาว่านั่นมันไม่ใช่ความสำเร็จของเธอ แต่มันเป็นความสำเร็จในแบบของแม่ทำไมแม่ไม่เคยพยายามจะเข้าใจเธอบ้างเลย และแล้วคำขาดก็ถูกประกาศสิทธิ์ออกมาจากปากของแม่เสียงนั้นดังลั่นไปทั้งบ้านลาออกซะ แล้วไปแต่งงาน นี่ไม่ใช่คำขอแต่เป็นคำสั่ง วินาทีนั้นโลกของพิมพ์พังทลายลงมา เธอตอบกลับไปด้วยเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและปฏิเสธ เธอจะไม่ทำ พิมพ์หนีกลับมาที่คอนโดที่ที่เคยเป็น safe zone ของเธอ แต่คืนนั้นทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป ความเงียบภายในห้องมันหนักอึ้งและน่ากลัวกว่าที่เคยเป็นพิมพ์นั่งนิ่งๆอยู่บนโซฟา แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา หางตาของเธอเห็นเงาดำตะคุ่มยืนอยู่ที่มุมห้องเป็นเงาที่คุ้นเคย คล้ายกับร่างของผู้หญิงสูงวัยที่กำลังยืนกอดอกมองเธออยู่เธอสะบัดหัวแรงต่อ แล้วหันไปมองแต่ตรงนั้นกลับไม่มีอะไรมีเพียงความว่างเปล่า แต่ความรู้สึกกดดันนั้นยังคงอยู่ เธอได้ยินเสียงกระซิบที่แยกไม่ออกว่าเป็นเสียงจริงหรือเสียงในหัวมันแว่วมาว่า หน้าที่ของลูก พิมพ์พยายามข่มตานอน แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องนอนเอบาบาช้าช้าๆเป็นจังหวะสม่ำเสมอทั้งที่เธอรู้ว่าในห้องนี้มีเธออยู่เพียงคนเดียว เสียงนั้นมันไม่ได้ดังแต่มันกลับก้องอยู่ในหัวใจทำให้เธอขวัญผวาจนไม่กล้าขยับตัว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนขึ้นอยู่ข้างหูของเธอทำตามที่แม่บอกซะ เพื่อตัวลูกเอง10 วันหลังจากนั้น10 วันที่ราวกับตกนรกทั้งเป็น ทุกคืนพิมพ์ต้องเผชิญกับเงาปริศนาและเสียงกระซิบที่คอยตอกย้ำถึงหน้าที่ ของเธอมันดังขึ้นในทุกที่ไม่ว่าจะเป็นตอนอาบน้ำตอนทำงาน หรือแม้กระทั่งตอนที่เธอนั่งอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายในร้านกาแฟ เสียงนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เธอกัดกินจิตวิญญาณของเธอทีละน้อย ร่างกายของเธอซูบผอมลงดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เธอไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะกลัวจะถูกมองว่าเป็นคนบ้าและที่สำคัญที่สุด เธอรู้ลึกในใจว่าต้นตอของเสียงเหล่านี้มาจากไหน มันคือความกดดันความคาดหวัง และความรักในรูปแบบที่บิดเบี้ยวของผู้เป็นแม่ที่ก่อตัวขึ้นจนกลายเป็นปีศาจที่มองไม่เห็น คืนวันที่10ฝนตกหนักราวกับฟ้ารั่วเสียงฝนสาดกระทบหน้าต่างดังเกลียวกราว แต่ภายในห้องของพิมพ์กลับเงียบสงัดมีเพียงเสียงสะอื้นที่ถูกกดไว้จนแทบไม่ได้ยิน พิมพ์นั่งอยู่กลางห้องในมือของเธอกำโทรศัพท์แน่น ภาพสุดท้ายที่ปรากฏบนจอคือข้อความจากแม่ที่ส่งมาเมื่อชั่วโมงก่อน พรุ่งนี้ครอบครัวฝ่ายชายจะมาดูตัวนะลูกเตรียมตัวให้ดีอย่าทำให้แม่ผิดหวัง มันคือฟางเส้นสุดท้ายบนโต๊ะทำงานที่เคยเต็มไปด้วยแบบร่างและอุปกรณ์สร้างสรรค์ บัดนี้กลับว่างเปล่ามีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่ ข้อความในนั้นเขียนด้วยลายมือสั่นเทาหนูขอโทษค่ะแม่ แต่หนูเป็นในสิ่งที่แม่ต้องการให้เป็น ไม่ได้จริงๆ เรื่องราวหลังจากนั้นถูกบอกเล่าผ่านความเงียบงันที่น่าใจหาย เสียงสุดท้ายที่เกิดขึ้นในห้องไม่ใช่เสียงกรีดร้อง แต่เป็นเสียงเก้าอี้ไม้ที่ถูกถีบจนล้มลงกระแทกพื้นตามมาด้วยความเงียบ ความเงียบที่หนักอึ้งและเยือกเย็นกว่าค้างไหนนนความเงียบที่กลืนกินทุกสับเสียง กลืนกินความฝัน กลืนกินชีวิตของนักออกแบบสาวที่เคยเปี่ยมไปด้วยพลังและความหวัง นี่ไม่ใช่ฉากสยองขวัญในหนังผี แต่มันคือโศกนาฏกรรมของชีวิตจริง โศกนาฏกรรมที่เกิดจากความรักและความปรารถนาดีที่เดินผิดทาง คำถามที่ยังคงก้องอยู่คือ เสียงกระซิบที่หลอกหลอนพิมพ์จนถึงวาระสุดท้ายนั้นเป็นเสียงของวิญญาณร้าย หรือเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากความเจ็บปวดในหัวใจของเธอเอง ที่ถูกบีบคั้นจนไม่มีทางออกอีกต่อไปแล้ว และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพิมพ์ในตอนแรกของเรานะครับ เป็นเรื่องราวที่ทิ้งความรู้สึกหนักอึ้งไว้ในอากาศ และโปรยปรายคำถามมากมายให้ล่องลอยอยู่ในความคิดของเราทุกคนหลังจากที่เสียงเล่าเรื่องได้เงียบลง มันคือความเงียบที่ดังกว่าเสียงใดๆ ความเงียบที่บังคับให้เราต้องหันกลับมาสำรวจหัวใจของตัวเอง ครอบครัวรอยร้าวที่ถูกเรียกขานด้วยคำสวยงามว่าช่องว่างระหว่างวัย ซึ่งบ่อยครั้งมักจะถูกฉาบหน้าไว้อย่างแนบเนียนด้วยคำว่าความรัก และความหวังดี จนเราแทบมองไม่เห็นว่าภายใต้ฉากหน้าที่งดงามนั้นกำลังมีการกัดกร่อนทางจิตใจเกิดขึ้นอย่างช้าๆ หากเราจะลองนั่งลงพิจารณาเรื่องนี้อย่างเป็นกลาง เราจะพบว่ามันยากเหลือเกินที่จะชี้ชัดลงไปว่าใครคือคนที่ผิดเต็ม 100% ในเรื่องนี้ ในมุมมองของแม่ท่านไม่ได้เป็นตัวร้ายในละครหลังข่าว แต่ท่านคือแม่คนหนึ่งที่รักลูกสุดหัวใจ และเพียงต้องการจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านรู้จักและเชื่อมั่นว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ ให้กับลูกนั่นก็คือชีวิตที่มั่นคงและสุขสบาย ไม่ต้องดิ้นรนลำบากเหมือนที่ท่านอาจจะเคยผ่านมา ท่านใช้บรรทัดฐานและไม้บรรทัดที่วัดจากประสบการณ์ชีวิตของคนในยุคสมัยของท่าน เป็นตัวกำหนดคุณค่าและความสำเร็จ ซึ่งสำหรับท่านแล้วการได้เห็นลูกสาวมีคนดีๆ มีฐานะมั่นคงมาดูแลคือยอดเขาที่สูงที่สุดแห่งความสำเร็จของชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ความปรารถนาของท่านบริสุทธิ์ใจ ในขณะเดียวกันในฟากฝั่งของพิมพ์ เธอก็ไม่ได้เป็นลูกที่ดื้อรั้นหรืออกตัญญูแต่อย่างใด เธอเพียงแค่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการจะใช้ชีวิตตามเข็มทิศที่หัวใจของเธอเป็นคนกำหนด เธอปรารถนาที่จะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองด้วยสติปัญญาและสองมือของเธอเอง ความฝันของเธออาจจะดูเป็นนามธรรมในสายตาของคนรุ่นก่อน แต่มันคือตัวตนคือลมหายใจ และคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเธอ การได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ คือความภาคภูมิใจที่เงินทองมากมายก็ไม่อาจซื้อหามาได้ โศกนาฏกรรมจึงไม่ได้เกิดขึ้นจากความเกลียดชัง แต่เกิดขึ้นเมื่อความรักและความต้องการของคนสองวัยสองโลกทัศน์ สองชุดความคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงต้องโคจรมาปะทะกันอย่างรุนแรง โดยปราศจากสะพานที่แข็งแรงพอที่จะเชื่อมโลกทั้งสองใบเข้าด้วยกันสะพานที่เรียกว่า การสื่อสาร และความพยายามที่จะทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน พวกเขาทั้งสองคนอาจจะพูดคุยกัน แต่เป็นการพูดในภาษาของตัวเอง โดยที่ไม่ได้พยายามแปลความหมายที่แท้จริงซึ่งซ่อนอยู่หลังถ้อยคำเหล่านั้นเลย เรื่องราวของพิมพ์ในคืนนี้อาจจะจบลงด้วยความเงียบงันไปแล้ว แต่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าในสังคมของเรายังมีพิมพ์ อีกหลายร้อยหลายพันคนที่ยังคงมีชีวิตและลมหายใจอยู่ พวกเขากำลังต่อสู้อย่างเงียบต่อ ในสมรภูมิของตัวเองทุกวัน กำลังถูกบีบคั้นให้ต้องเดินไปบนเส้นทางที่หัวใจของพวกเขาไม่ได้เลือก กำลังถูกเสียงกระซิบแห่งความคาดหวังไม่ว่าจะมาจากครอบครัวหรือสังคม กัดกินจิตใจและบั่นทอนความเป็นตัวของตัวเองลงไปทุกวัน หากคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้คือคนหนึ่งที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์คล้ายๆ กัน ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะครับว่าคุณไม่ได้ต่อสู้อยู่เพียงลำพัง ความรู้สึกอึดอัด ความสับสน และความเจ็บปวดของคุณนั้นเป็นเรื่องจริงและมีความหมาย การสื่อสารยังคงเป็นกุญแจดอกที่สำคัญที่สุด แม้ว่ามันอาจจะเป็นประตูที่เปิดได้ยากเหลือเกินก็ตาม ลองพยายามหาจังหวะและโอกาสที่จะเปิดใจพูดคุยกับครอบครัวของคุณอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ แต่ด้วยเหตุผลและความเข้าใจ อธิบายให้ท่านเห็นภาพโลกในมุมของคุณ ความฝันของคุณ และความสุขในนิยามของคุณ มันอาจจะต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างมหาศาล แต่มันก็คุ้มค่าที่จะลอง และหากคุณเป็นคนในฝั่งของผู้ปกครองที่กำลังรับฟังอยู่ บางทีอาจถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องลองหยุดนิ่งๆ แล้วลดระดับสายตาของเราลงมา เพื่อที่จะได้รับฟังเสียงของลูกอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ฟังผ่านต่อ แต่คือการฟังเพื่อทำความเข้าใจ ลองเปิดใจยอมรับว่าโลกที่พวกเขาเติบโตขึ้นมานั้น มันแตกต่างจากโลกที่เราเคยผ่านมาอย่างสิ้นเชิง ความสุขของพวกเขาอาจจะมีหน้าตาแตกต่างไปจากความสุขในนิยามของเราก็ได้ การมอบความไว้วางใจและพื้นที่ให้เขาได้ลองผิดลองถูก อาจจะเป็นของขวัญล้ำค่า และเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้เขาได้ในโลกที่ผันผวนใบนี้ สำหรับค่ำคืนนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวของพิมพ์จะไม่ได้เป็นเพียงฝันร้ายที่ทำให้คุณนอนไม่หลับ แต่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ถูกหย่อนลงในใจของเราทุกคน ให้เราได้ฉุกคิดและหันกลับมาดูแลความสัมพันธ์ในครอบครัวของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น บางทีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจเริ่มต้นจากการนั่งลงคุยกันอย่างเปิดใจในเย็นวันพรุ่งนี้ก็เป็นได้ ขอให้ทุกท่านใช้เวลาที่เหลือของค่ำคืนนี้พักผ่อนกายและใจอย่างเต็มที่นะครับ ชาร์จพลังงานชีวิตให้พร้อม พร้อมสำหรับวันใหม่และบททดสอบใหม่ๆ ที่กำลังจะเดินทางมาถึง ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าติดตามรับฟังความคิดของวัยรุ่นเสมอมา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ